สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นั้น ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ ที่ปีผลิต ลงท้ายด้วยเลขเจ็ด มีราคาแพงถึงเหรียญละ สามแสน บาท ถ้าสภาพสวยๆนะครับ แต่ว่าถ้าสภาพผ่านการใช้งาน เริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ มีราคาแพงมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ชมคลิปให้จบคลิป นะครับ ชมไปอย่างช้าๆ ให้ละเอียดนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเราที่สรรหานำมาฝากนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมสามเหรียญณขณะนี้ก็เป็นเหรียญที่ ปีผลิตลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็หนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ ที่ผลิตมายังไม่นานนะครับ แล้วก็สามารถได้พบเจออยู่ทั่วไป เป็นประจำ หรือบางท่านก็อาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ถึงแม้ว่าจะปีผลิตลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับ สามเหรียญนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็อาจจะมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ที่ลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับ แต่ผมไม่ได้นำมาให้ชมนะครับ ถ้าเหรียญที่ปีผลิตลงท้ายด้วยเลขเจ็ดที่มีราคาที่ผมได้พูดไปว่าถ้าสภาพสวยๆนั้นเหรียญละ สามแสน บาท ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนั้น เริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั้นเป็นแบบไหน ชมภาพครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญช้างสามเศียรนะครับ ปีที่ผลิตก็คือรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ แต่ว่ามีของปลอมเยอะมากเลยนะครับ จุดสังเกตนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆได้พบเจอเหรียญนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับ อยากจะรู้ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้น เป็นของแท้หรือว่า ของปลอมนะครับ จุดสังเกตเบื้องต้นก่อนนะครับ ด้านพระเศียรกับด้านก้อยจะสลับกันนะครับ ถ้าด้านพระเศียรและด้านก้อย หันขึ้นทางเดียวกันนั้น เป็นเหรียญปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ นำเหรียญนะครับวางบนพื้นเรียบๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นั้นจะแนบสนิท เลยนะครับ แล้วก็จะหมุนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปลอมนั้น ถ้าวางลงกับพื้นเรียบๆนะครับ เหรียญนั้นจะสามารถหมุนได้นะครับ ถ้าหมุนได้นั้นเป็นเหรียญปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ